การออกกำลังกายนะครับ จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีนะครับ มีชีวิตที่ดีนะครับ ทุกคนย่อมรู้ดีนะครับ ว่าการออกกำลังกายนั้น จะทำให้เราสุขภาพที่มีดี มีสุขภาพที่ดีนะครับ และการออกกำลังกายทุกวัน จะทำให้เรามีนิสัยนะครับ มีชีวิตประจำวันนะครับ ที่ดีด้วยนะครับ ด้วยการออกกำลังกายนะครับ ยิ่งทุกคนนะครับได้ออกกำลังกายตอนเช้านะครับ ของทุกๆวันนะครับ จะทำให้เราติดเป็นนิสัยนะครับ ถ้าเราทำได้ทุกวัน ยิ่งเป็นนิสัยการออกกำลังกายตอนเช้าด้วยนะครับ จะทำให้เพื่อนๆนะครับ มีสุขภาพที่ดีชีวิตที่ดี จิตใจที่ดีนะครับ และไม่มีโรคร้ายนะครับ คือจะลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคร้ายต่างๆนะครับ สมองของทุกคนก็จะปลอดโปร่งโล่งสบายนะครับ จะไม่เครียดง่าย จะไม่วิตกง่าย แล้วก็จะไม่ซึมเศร้านะครับ ก็เลยอยากชวนเพื่อนๆนะครับ มาออกกำลังกายกันครับ เพื่อสุขภาพที่ดีชีวิตที่ดีนะครับ ของผมก็ยามเช้านะครับ กับสวนหลังบ้านผมนะครับ วันนี้ก็ลองเปลี่ยนมุมกล้องดูนะครับ มาดูเส้นทางนะครับ ที่ผมใช้เดินวิ่งเป็นประจำทุกวันนะครับ วันหนึ่งก็สามสิบนาทีนะครับ ช่วงแรกผมก็เดินนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ ค่อยๆเดินไปก่อนครับ สองถึงสามรอบนะครับ เอาที่เราสะดวก เอาที่เราสบายนะครับ เอาที่เราแบบว่าทำได้ทุกๆวันนะครับ ไม่ทำให้เราท้อนะครับ เอาแบบง่ายๆ สบายๆเดินนะครับ อย่างผมก็เดิน ชมทิวทัศน์ในสวนไปนะครับ อันนี้ก็ตัดหญ้าใหม่ครับ ก็เขียวรื่นเย็นสบายๆเลยนะครับนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมทุกๆวันของผมนะครับ ก็จะเดินวิ่งไปสามสิบนาทีนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่อุตส่าห์รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณอย่างมากนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีๆของทุกๆคนนะครับ บ๊ายบายครับ